สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาชมที่นานะคะ หนึ่งไร่สองงานนะคะไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยนะคะ นี่นะคะหนึ่งไร่สองงาน ขายยกแปลงนะคะเจ็ดแสนห้านะคะราคาต่อรองได้นะคะ หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรได้นะคะมีหลักหมุดชัดเจนหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบๆด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ นะคะ หนึ่งไร่สองงานเจ็ดแสนห้านะคะ หน้ากว้างหกสิบเมตรได้นะคะมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปามีนะคะ ที่ดินปัจจุบันปลูกข้าวอยู่นะคะ นะคะบริเวณโดยรอบๆเลยนะคะ นะคะที่สวยบรรยากาศดีมากเลยนะคะห่างจากถนน รถสวนกันได้ประมาณ สามร้อยเมตรค่ะ นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่คุณเอกนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่นะคะ